สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ชล Channel ช่องที่นำเสนอความรู้เกี่ยวกับกล้วยไม้แบบเข้าใจง่ายและสามารถทำตามได้ด้วยตัวเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนรักกล้วยไม้ นั่นก็คือ การขยายพันธุ์กล้วยไม้แบบไม่ใช้เกสร หรือที่เราเรียกกันว่า การขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศครับ หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าไม่ใช้เกสร แล้วเขาใช้ส่วนไหนขยายพันธุ์กันคำตอบคือ เราใช้ชิ้นส่วนของต้นกล้วยไม้ เช่น ลำลูกกล้วย หน่อ ยอด หรือแม้แต่ก้านดอก ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย ได้ผลเร็ว และยังได้ต้นที่มีลักษณะเหมือนต้นแม่เป๊ะๆอีกด้วยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องพื้นฐานก่อนเลยครับ กล้วยไม้แบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือกล้วยไม้แบบซิมโพเดียลและแบบโมโนโพเดียล กล้วยไม้แบบซิมโพเดียลจะเติบโตแบบแตกหน่อข้าง อย่างเช่น กล้วยไม้หวาย แคทลียา ในขณะที่กล้วยไม้แบบโมโนโพเดียลจะเติบโตในแนวตรง มีลำต้นเดียว อย่างเช่น กล้วยไม้ฟาแลนอปซิส หรือว่านดอกไม้ครับ และต่อไปนี้คือ ห้า วิธีในการขยายพันธุ์กล้วยไม้แบบไม่ใช้เกสรครับ วิธีที่หนึ่ง คือการตัดแยกลำหน้าลำหลัง วิธีนี้เหมาะสำหรับกล้วยไม้แบบซิมโพเดียล อย่างเช่น แคทลยา ออนซิเดียม หรือหวายบางชนิด วิธีทำก็ง่ายมากครับ เลือกต้นที่มีลำลูกกล้วยต่อเนื่องกันอย่างน้อย สี่ถึงห้า ลำ จากนั้นตัดแบ่งครึ่ง โดยให้แต่ละส่วนมีรากติดมาด้วย แล้วนำไปปลูกใหม่ รดน้ำให้ชื้น รอไม่นานก็จะแตกยอดใหม่ วิธีที่สอง คือการตัดลำแก่ไปปักชำ วิธีนี้ใช้ลำลูกกล้วยเก่าที่ไม่มีใบ แต่ว่ายังมีตาซ่อนอยู่ตามข้อนะครับ เรานำไปปักชำในมอสชื้นๆ วางไว้ในที่ร่ม รอให้ตาแตกยอดใหม่ เหมาะกับกล้วยไม้ประเภทอิงอาศัยแบบเอ็มโพเรียม และหวายบางชนิด เป็นวิธีรีไซเคิลลำแก่ให้มีชีวิตใหม่เลยครับ วิธีที่สาม คือการตัดยอดหรือตัดหน่อเคคิสำหรับกล้วยไม้ประเภทโมโนโพเดียล เช่น ฟาเลนอปซิส หรือแวนด้า บางครั้งจะมีหน่อเล็กๆ หรือเคคิงอกออกมาจากข้อของต้น หรือบนช่อดอก พอเคคิมีรากยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว เราก็ตัดออกไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้เลยครับ วิธีนี้ได้ผลดีมาก แถมไม่กระทบต่อต้นแม่ด้วยครับ วิธีที่สี่ คือการตัดก้านช่อดอกเพื่อให้แตกต้นอ่อน โดยเฉพาะกล้วยไม้ฟาแลนอปซิส หลังจากที่ดอกโรยแล้ว เราสามารถตัดก้านช่อดอกออกเป็นท่อนๆ แล้วนำไปวางบนมอสชื้นๆ หมั่นชิดน้ำให้ชื้นแต่ไม่แฉะ เมื่อครบ สองถึงสาม สัปดาห์ ก็จะเริ่มเห็นตาอ่อนโผล่ขึ้นมาตามข้อ กลายเป็นเคคิได้เช่นกันครับ และวิธีที่ห้า คือการเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือ tissue culture วิธีนี้อาจจะไม่ง่ายสำหรับมือใหม่ แต่เหมาะกับคนที่ต้องการผลิตต้นกล้วยไม้จำนวนมาก ในห้องปฏิบัติการเรานำชิ้นเนื้อของยอดอ่อน หรือหน่ออ่อนเล็กๆ มาเพาะในบวดที่มีอาหารเลี้ยง ต้องใช้ความรู้ความชำนาญและเครื่องมือเฉพาะทาง แต่ข้อดีคือ สามารถขยายพันธุ์ได้ทีเราเป็นร้อยเป็นพันต้น และไม่ติดโรคจากต้นแม่ด้วยครับ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียแต่ละวิธี การตัดแยกและการตัดหน่อเหมาะกับผู้เริ่มต้นได้ผลดีและเร็ว การเลี้ยงเนื้อเยื่อเหมาะกับเชิงพาณิชย์ แต่ต้นทุนสูง แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหน ถ้าทำด้วยใจรักและใส่ใจ กล้วยไม้ก็จะตอบแทนคุณด้วยดอกงามๆแน่นอนครับ สรุปท้ายคลิป ทั้งหมดนี้คือวิธีการขยายพันธุ์กล้วยไม้แบบไม่ใช้เกสร ใครที่กำลังเลี้ยงกล้วยไม้อยู่ที่บ้าน ลองเลือกวิธีที่เหมาะสมกับกล้วยไม้ของคุณดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง มิสเตอร์ชล Channel เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกล้วยไม้อีกเพียบครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
มาจากหน่อมันใช่ไหม
เอามาจากหนอ
จากต้นมัน
ครับ ปลูกไว้นี่ตัดหนอ
ตัดหน่อไปวางไว้
ตัดหนอออกไปปลูกเลย
อืม ก็คือแบ่งแบ่งหน่อเลย
ครับ
นี่ นี่นี่ที่เป็นชิ้นชิ้นนี่ใช่ป่ะเนี่ย
เนี่ยใช่
ก็คือเอาลำเก่า ใช่ไหม
ใช่ลำเก่าแล้วก็มีมีหน่อด้วย
อืม
เอาไปสองลำ
อืม
มันเร็ว
อ่า
ลำเดียวมันช้า แล้วก็มีหน่อ
อ่า
หน่ออ่อน หน่อที่กำลัง
อ๋อ นั่นคือแบ่งหน่อไปปลูกเลย
แบ่งหน่อไอเดี๋ยวจะชี้ นี่ แบ่งมีหน่อแม่
อ่า
หน่อลูกหน่อแม่
อ่า
สองหน่อ
แบ่งไปเลย
ครับ
เอามีดแซะเลย
เนี่ยก็ตัดออกมาเลย
อืม อ๋อ นี่ ก็ได้เอาไปปลูกเลย
ปลูกเลย
อืม ถ้าตัดแคทเทเรีย
คือ แคทยาที่มันออกดอกไปแล้ว
อ่า
ก็ตัดไปสองหน่อเหมือนกัน
อ่า เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนะฮะ ของ กล้วยไม้นะธรรมชาติกล้วยไม้ป่าที่นำมาปลูกเลี้ยงนะครับนี่ หลังจากผ่านไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย หกเจ็ด วันก็เห็นผลแล้วครับรากออกมานี่การใช้ดีรูทปลูกกล้วยไม้ป่านะเห็นไหมครับดูรากครับเปรียบเทียบกับอีกตอครับไม่ได้ใช้ ดูครับนี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแตกต่างกันยังเห็นได้ชัดกันนี่ ปลูกวันเดียวกันครับแต่ว่าผลที่ได้แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงนะนี่ อ่ะดูกันให้เห็นเห็นจะจะชัดๆกันอีกทีเปรียบเทียบกันใกล้ๆกันไปเลย นี่ เห็นไหมครับ ระหว่างสองตอนี้นะครับนี่ ดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มัน ได้ผล เป็นที่สะใจไม่ใช่เป็นที่น่าพอใจครับ ดีรูทครับ สำหรับกระตุ้นรากกล้วยไม้ มิสเตอร์ชล ซื้อกล้วยไม้สกุลพวกลูกผสม ฟาแลนนะครับมา ก็เห็นว่าดอกเขาสวยดีนะครับแล้วก็จะนำมาทดลองใช้อาหารกล้วยไม้นะครับกับดีรูทนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากที่ใช้อาหารกล้วยไม้ผ่านไปสักสองเดือนครึ่งครับ มันเป็นกล้วยไม้เหมือนคนละต้นเลยนะครับก้านดอกเก่าเนี่ยก็แห้งเหี่ยวไปแล้ว ตอนนี้ก็ให้อาหารกล้วยไม้ต่อเนื่องติดต่อกันมาร่วมๆสองเดือนเศษๆนะครับก็แทงช่อแทงดอกสวยงามมาก ซึ่งการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยครับ ก็ถ้าหากว่าเราให้ความดูแลเอาใจใส่เขาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เรียกว่าให้อาหารต่อเนื่องนะครับ ดูแลเขา